สำบายดี อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยแม่มันก็ไปซื้อของหวานมากิน อันนี้ก็หวานเผือกใส่สังคูเนาะ นี่ก็หวานถั่วดำซื้อมาสู่ลูก
มาเลยเรียกมันอยาก
ไส้หลาลูกไส้กกข่อยกิน มากินน้ำกันเด้อแซ่บๆอากาศร้อน บรรยากาศสดใสยามมื้อแลง ลูกชายข่อยมาเสียหญ้าให้ มาก็ได้ย้อนนี่นี่เลย ดีกว่าบ่มา อันนี้ก็ขี้เลื่อยก็กองไว้อยู่นี่
ให้บนน้ำกระปุก
นางจ้อยเพิ่นจะไปเผาถ่านกับเพิ่นมาเอาอันนี้ก็ได้ บ่ได้หดน้ำเลยนี่มันเปียกเลยเนี่ยสำบาย
กระปุกเนาะกระบังคำนี่ล่ะนะกระปุก
โอ้ ทางนั้น
คำ
บรรยากาศยามมื้อแลง
คือคนอื่นนะบังคำ
สดใสเดินบ้านแม่หมอนเป็นตะยูบ่ล่ะ เนาะม่วนใจ นั่นแหละ
มันลืม
เจ้าก็คือว่าเป็นมือกล้อง ลืมได้ได มามามาลูกหลานเอ้ยมากินของหวานนะแม่หมอนเด้อ กินแต่ถั่วดำบ่อยหน่อย
ก็ได้ก็ได้
อ่าถั่วดำกับสันเอาแล้วนี่ใช่ไหมข้าวอันนี้
เบิร์ด
จับไปแช่แล้วมั้ยนะ
มาสโลไปสั่งไปไหม
มีแต่ยุ่งขนาด
เส้นเล่นเฮ้ยโกโก้นี่
ซื้อสุกมาเลยบ่ว่า
เอาเอาพี่นางทั้งพี่ก็ได้เอา อืม เอา
โอ๊ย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 
นี่แม่โกโก้นี่แม่ลูก
สบายดีพี่น้อง แต่เหือลบเสียอย่างนี้ยายมอน
เอาละมา
ลงนะเฮ้ยลงนะ
ห่วย ปนกันก็ได้เด้อขันจากปน
อ่ะไม่ใช่บอก
แกะด้วยจีกด้วยนะน้ำก้นนะไม่สามารถใส่นี่ จีกทง
กินอะไรบ้านกันสนุกก่อน
ง่ายอยากกินเย็นๆหวานๆเนาะ
กินอะไรบ้านสนุกก่อน เอาไปแล้วเอาใส่ให้ใครแล้วสะ
อยากกิน
เคยกินแล้วเออเอากินแบบนี้บ่
เอา เออ ใส่หวานๆเย็นๆนะว่ามันก็มีแห้งนะว่า
มาพี่น้องมากินหวาน
มากินของหวานน้ำกันเด้อลูกหลาน
พอดีว่าก่อนเพิ่นเสียหยาพอดีเพิ่นซื้อน้ำหวานมาว่าสิบอกเพิ่นซื้อมาอยู่พอดีสำหูใจ <laughs> เฮาว่าสิโทรบอกให้เจ้าซื้อน้ำหวานมากินอยู่พอดีเลยพี่น้อง
เออเจ้าก็อยากกินอยู่ติ
เออ
บ่
สำหูจักใจพอดี
เรื่องสิปนตัวนี้ก็
ว่าว่าสิโทรเห็นรถมาฮอดเฮือนล่ะ
อ้าวเคยเห็นน้ำหวานอ้าวมีหวานถั่วดำเนาะบ่ได้ไปหอตลาดได้
อ้าวแต่ว่า
เขาขายในทางนะห้างในแคมทาง ก็เลยซื้ออัน
ตัวให้เจ้าของซื้อนะกินเหรอ
ของกิน ไปซื้อนะกินแต่ไปซื้อของกินสำเร็จรูปบ่ได้ไปหอตลาดแรง ซื้อของกินในทางเขาขายของกินสุกแคมทาง
เอาเงิน เอาเงินกูไปส่งให้ห้างซื้อได้มันยังไงได้น้ำมัน
อืม
เอาไปมันจะมาควันมา
ชาวบ้านตัวเราจะไปชื่อยังยำปลอกปลอกมา
อืม
เหลือ ผลิตเอาไปเลยนะ
เออเจ้าหาก็เฮ็ด
ไปให้มันชี้
คือบ่ให้เขาเจ้าก่อใส่กำแพงเขาแล้วก่อใส่เสาแล้ว
มันมือผลิตเอา
บ่แล้วเสาไผเสามันแหละเนาะ
จะฟันจะมาว่า
โอ้
เขาบ่เอาแล้วเบิ่งดูก็เสาเขาบัก
แล้วแต่
มาใช้
ใหญ่หนึ่ง
โอ
ที่เราว่า
เขาบ่ได้
้
ไง
มักเสาน้อยนี่นี่
ครับอันนี้มันเชียวบนเลยพี่
เขาเฮ็ดมาตรฐานเขาก็เททับหลังเขาเทคานทั้งพื้นหั้นก็ได้
อืม
ไปสิไปเฮ็ดเสาเฮาบ่ได้เทคานหยังเลย
เอาละของตั้งไว้ซื้อๆว่าสิบ่ได้เฮ็ดหยังมัน
เอาเบิ่งสิแบ่งให้นี่
ตั้งไว้โอ้ยพอแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวมาก็ได้เอามาเอามา
เอามันปนกันเนี่ยมันมันแซ่บหรอวะ
เรียกกันกินแล้วกินกิน
เต็มถ้วยพี่น้อง
เขาจะกินเนี่ย
แรกก็กิน
ก็
อ่ะ
มาเอื้อมา
เดี๋ยวขอบใจขอบใจ
ลูกชี้อันเปลือกปอกเข่าไป เขาถ่ายคลิป
มามาเลยมากินน้ำหวานมาใช่เลย
มามาแซ่บๆนำกันบัดนี้
เออ
พระเจ้าถ่ายคลิปอยู่
แซ่บๆเด้อ
ว่า
มาแต่หน้าวะเออ
ลูกชี้อัน เมื่อไรผมไปโบ
เท่า ต่อเกห้องสีนี่
อืมแซ่บเว้ย
บอกไปปั๊บข้าวสารในลาวมันบกปอปอกเผือกมันอยู่ใช้คุณยามเพิ่น
แซ่บน้ำหวานเจ้านี่แซ่บ
ว่าโตแล้วแม่สิมาหาเอาคือ
ปนใส่กับอันหวานอันเผือก ทั้งคู่แซ่บๆอืม
อืม พอดีเลยพี่น้อง ออกให้งานไม่เมื่อ <laughs> กินเย็นๆหวานๆพอดีเลย
อาทิตย์เนี่ยนะเฮ็ดแล้วก็แล้วลงมา
แซ่บเนาะ ที่จะมาหนังมันจังเห็น
เย็นอยู่
เขาคือมันขึ้น
อืม ไม่ทางนั้น
เขาบุปอก
เหือเต็มโต๊ะพี่น้องเลยเสียยายพี่จะบอก
เออเลยจังอาบน้ำค่ำๆจังอาบน้ำนะอาบมันก็ยังร้อนคือเก่า
เออมานั่งดินแต่ว่ายุ่งบินมาเออโยะเบิกหัว
มาแล้วก็เห็น บัตรมา
พี่จะว่าพี่เด็กแต่
เดี๋ยวมาเงินจริง
ไปเราขาดไม่ซื้อมาค่ะ
มาเลิก
คาด
ขาดออนไลน์
ซื้อเอาบ่
สั่งออนไลน์
โอ้
สองอัน
คาดจะมีออนไลน์
อืม
คอยเชื่อมั้งสอบ
เอา
มันเป็นคมแล้วก็
เออไม่ใช่กสิทอนให้เงินในทงนี้
มาเสียนางปันกันผู้ละอันกับนางอ้นเพิ่น
มันใช่ เอาง่าย
คักเลย
แสนหนึ่ง
ก็ยาออกคักคือยัง
เดี๋ยว
มันเข่าได้มันคมเลย
ระวังจะมันจะถือตีนถืออะไรตัวเอง
เขาว่าแน่นอนเช่นก็ เขาจะได้มาเป็นเช้าแหละเช่น
มีแห้งเลยกินหวานๆเย็นๆฮ้อนรู้สึกว่าฮ้อน
สบายเขาก็อยู่ได้ไง ก็ได้สักเก้าคุยแล้ว
ใครแต่ตอนแรกอยู่หน้าเฮือนมันห่มพี่น้อง
เจ้า
เนาะ
มา
เย็นนะแม่
เออหน้าบ้านมันห่มยามมื้อแลงมันเย็น
แดดไปทางหลังบ้านเลยเนาะ
ถือไว้ต้องถือแบบ
ตูบ่น้อยเหลือแต่ซาก
พอมันห่มมาทางนี้เลยห่มมาทางนี้
แม่
นี่เราจะได้เห็ด
เออนะมาพอเขาคนแต่เขาไปเลย
จะได้หามันนี่ไปพุ่น ที่ได้เห็ดตูบให้เจ้าเห็ดตูบ
ตูบ่น้อยเหลือแต่เตียง
ว่า
ถ้าน้อยมากเนี่ยก็ใส่เห็ดตูบอยู่แล้วเนี่ย
เวลาเป็นอะไร
หามเตียงไปทางหลังบ้าน จะไปเห็ดตูบฮะ หาไม่แป้นบางๆมุง
นั่งเงิน
มันทางเย็นบ่ฮ้อน
เอามาเอามามา
มันก็คักคือกัน
อืมมุงแป้นบ่ฮ้อน
ไอ้แบบเงินนำบุพาขาดบ่พาขาด ไม่ได้
บัดเศร้าเอาแล้วคุณจะเปิดไปทางนั้นเด้อ คอยได้ย่างมาเปิดอยู่พี่อยู่ตลอด
บ่ได้อันนั้นบ่ แม่ ตั้งแต่ใดตั้งแต่ใส่บ่บ่ได้เปลี่ยนหยังเลยบ่
เปลี่ยนนี่ยังมันหั่นเด้มันมันแตกทั้งหลุมหั่นเด้
โอ้ คอนเนเซอร์
อืม
อืมเออแต่เฮาอยู่ก็เปลี่ยนเลย
ก้อนเบ็ดมันแตกทั้งหลุมซื้อมาเปลี่ยน
คอนเนเซอร์มัน
เปลี่ยนเท่านึง
อืม ธรรมดาแล้วโอ้ทนเติบเลย
ทนอยู่
แม่นเนาะเฮาบ่บอกกันว่าทางเนี่ยกรอบเหมือนกันปกติทางยากไอ้กรอบงาม เอาหม้องนั้นก็มีน้ำเนาะ
สามสิบเจ็ดเมตร ทางสามสิบเจ็ดเมตรตัวก่อนน่ะสามสิบห้าเมตร
อืม
ตัวนี้สามสิบเจ็ดเมตรมันคือว่าน้ำมันก็ตื้นอยู่บ่ลึก
ตัวก่อนอายุได้ไหม
ตัวก่อนก็อยู่ข้างๆกันนี่เด้อยู่หันวางหันใกล้ๆกันนั่นแหละ
ยังเลย
บัดของนางตูนี่สี่สิบไปเมตรนะหันทาง
ถึงได้น้ำ
จังได้น้ำอ่ะ
อืมโอ้สมบ่แม่นสองสามเทื่อทางของเรา
เออทางเนี้ยเออทางวางนี่บ่ได้น้ำ
อยู่นี่เทื่อหนึ่ง
บ่บ่ถึงบ่ถึงหูน้ำทางวางนี่นะ เสียค่าค่าน้ำมันให้เขาซื่อๆ
เอาคะแนนมาแล้ว การสมมุติบ่ทางงามก็
คนละทางทั้งพ้นบ่ละทางทั้งพ้น สี่สิบห้าเมตรจังได้ใส่น้ำ
ใจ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 
จังถึงหูน้ำ
สมชื่อไซโนแล้วพี่น้อง
อ่าใจนี่
ในแถวปากซองเนี่ยสิบ สิบห้าเมตรบางบ่อนสิบสองเมตรจังได๋
แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง
แต่หูน้ำก็บ่คักบ่ได้ได้ของเราเนาะอันนี้โอ้ยหูน้ำใหญ่อีหลีนี่จนดังอู้กบัดหนึ่งพุ่น
แสนหนึ่ง ลงเรื่อยใช้
หูบักใหญ่ส่ำกระตุกน้ำดื่มละ
เออเก่ามองเขามากนะ
เทียแต่บริเวณเทปูนใส่รอบข้างมัน
มองงานห้านหลวงค้ามห้านเวียดหกชี้นะบอก
ทางปากท่อ ยามลุดลง
นี่บอกน้องซ่าน่ะ
กินฮอดอีพ่อกินละวาน
อืม
อืม
อีพ่อ
กินน้ำ
เออโอเคไปเลยไปเลย
กินกับกินกับข้าวนะ
แม่นเลย
กินเอา <laughs> กินฮอดอีพ่อ
กินน้ำหวานกิน
น้ำหมากกินละวาน
ขี่เดียวขี่ออกไป
กินฮอดพอเจ้ากินน้ำหวานเรากินกับข้าวแล้วหมักเราหมักกินของหวาน
เนาะ กินละวานตัวนำกินละวานกับข้าวพี่น้องไปพ่อบ่น้อย จะได้มา
แล้วเอาข้าวจานลงนี่เลย
เออโอ้ยกูจะคอยขี่ไปกูเก่งเลยกดบัตร
เห็นแต่น้อยจนใหญ่ซื้อมาจะได้กินกับข้าว
อ่ะอันนี้ละ
อายุสั้น
อันนี้ละ
คนกำลังสร้างกำลังสา
อืม ไปครับไปหมดเวรหมดกรรมแล้ว
อืม นี่แหละคนเฮาเฒ่าก็ตายบ่เฒ่าก็ตาย คนกำลังสร้างกำลังสาก็ตาย ถ้ามันเกิดบ่ตายนี่โธ่บ่มีแผ่นดินอยู่แล้วเนาะ
เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืม เออบ่มีแผ่นดินอยู่ได้
ไปที่อยากอยู่จนจนเฒ่าเรียกแล้ว
อืมเกิดมาแล้วบ่ตายถ้าแต่เฒ่าบ่เดียวจังตายนั่นบ่มีแผ่นดินอยู่ อืม เหตุฉะนั้นจังว่าเฒ่าก็ตายบ่เฒ่าก็ตายหนุ่มก็ตายเด็กน้อยก็ตายว่าซั่นซะ
เห็นหยังนะ
เต่าอยู่ซ้าย
เดี๋ยวพาเว้าให้เนาะคนเฮา เราสิตายจากกันมื้อใดคนเฮา ฮักกันไว้ สามัคคีกันไว้น่ะดีที่สุด
ตัดใหม่
สู้หาสู้ยากกันเถอะ สู้ว่าแนวนั้นแนวนี้เนาะ ฮักกันแพงกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน ต่างบ้านต่างเมืองต่างแขวงต่างประเทศก็ได้ฮักกันได้คนเฮาน่ะ สามัคคีกันไว้
คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่
อืมไปมาหาสู่เออ
เนาะ แนวนั้นบ่
ปั้นแน่นๆคือข้าวเหนียว <laughs> ไปเนาะ
ฮักกันแพงกันคือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่อย่าชุบยังก็อย่าชุบเพแตกมางคือน้ำเต็มข้าวเหนียว
อืมแม่นล่ะ อืมแม่นแหละ
สุภาษิตไทยอีสานเนี่ยพาเว้า
มีพญาย่อยเด้ไอ้น้อย
มาได้ยินใน YouTube นี่แหละพี่น้อง
ไอ้น้อยมีพญาย่อย
ได้ยินในอาจารย์
ฮักกันไว้คือปั้นข้าวเหนียว อยู่เด้อนะบ้านเนี่ยไม่จงไว้ให้ทงหนึ่ง
<laughs>
เออนะ <laughs> ยังเนี่ยนี่คือพี่บ้า
ง่อยเบิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นเมียนเครื่องมือเพิ่น
หนุ่มส่งกัน
ครับไปแล้วอย่าลืมไปแล้วแค่สิหายแล้ว เรื่องว่า
ให้ไพ่นี่เลยให้ไพ่นี่ ลุงแพงบ่
เออเดี๋ยวให้แล้ว
เดี๋ยวให้ลุงแพง
ตอนหนึ่งได้สิบโต
มาตอนนอก ตอนไม่โกน
มันทอนบ่ใหญ่มันทอนน้อยๆเนี่ย
มีไม่มีตามีไง เห็นแล้ว มันไปมันเสมอเป็นแป้เนี่ย มันก็ลื่นลื่นให้ทานนิดนึง
มีแห้งเดี๋ยวกินของหวานอ่ะโอเคนะพี่น้อง คลิปนี้กะสำนีเด้อแม่มอนลากันเด้อ คือของหวานมาสู่ลูกชายหลานเพิ่นก็มักของหวานท่าอันนี้ก็ได้
ว่าสิโทรบอกเพิ่นผู้นี้พี่น้องลกหญ้าถ้าเพิ่นผู้นี้ รวมมันแนมมาบ่เห็นฮอดหน้าเฮือนแล้วก็ได้เพิ่นซื้อมาพอดีสำหูใจจังว่า
จำหูใจบ่ติซื้อของหวานมาพอดีติ
อืม
<laughs>
บ๊ายบายพี่น้อง